เสียงอ่านมังคลัตถทีปนีแปลภาคที่หนึ่ง มาตาปิตุอุปัฏฐานกถา เริ่มหน้าสามร้อยยี่สิบเอ็ดข้อสามร้อยสี่สิบที่อิธานิสัทธาพหุมหิปิ บัดนี้พระศาสดาเมื่อจะทรงแสดงความที่ญาติคนไรๆในเมื่อข้าวและน้ำเป็นต้นแม้มีมาก ไม่มีสักว่าความระลึกถึงเปรตเหล่านั้นเหล่านั้น ผู้เที่ยวหวังต่อญาติทั้งหลายว่า ญาติทั้งหลายพึงให้อะไรอะไรอุทิศพวกเราบ้างหนอ เพราะปัจจัยแห่งกรรมอันมีผลเผ็ดร้อนอย่างยิ่งที่เปรตเหล่านั้นทำแล้วจึงตรัสคาถาที่สองว่า เมื่อข้าวและน้ำมีมากเมื่อขัดชโภชนะอันหมู่ญาติเข้าไปตั้งไว้แล้ว ญาติคนไรๆของเปรตเหล่านั้นย่อมไม่ระลึกถึงเพราะกรรมของสัตว์ทั้งหลายเป็นปัจจัย บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าปหูเตได้แก่ไม่น้อยคือมาก เพราะท่านอาเทศพระอักษรเป็นปะอักษร บทว่าอันนปานมหิได้แก่เมื่อของกินและของดื่มมีอยู่ บทว่าขัดชโภชเชได้แก่เมื่อของเคี้ยวและของลิ้ม บทว่าอุปัฏฐิเตคืออันหมู่ญาติเข้าไปตั้งไว้แล้วคือจัดแจงไว้แล้วได้แก่ตระเตรียมไว้ บทว่าโกจิความว่ามารดาก็ดีบิดาก็ดีบุตรก็ดีของสัตว์เหล่านั้นคือผู้เข้าถึงซึ่งเปรตวิสัยย่อมไม่ระลึกถึง ถามว่าเพราะเหตุไรตอบว่าเพราะกรรมเป็นปัจจัยคือเพราะกรรมคือความตระหนี่มีอันห้ามซึ่งข้าวและน้ำเป็นต้นเป็นประเภทอันตนทำแล้วเป็นเหตุ จริงอยู่กรรมนั้นของสัตว์เหล่านั้นย่อมไม่ให้ญาติทั้งหลายระลึกถึงดังนี้แล บัดนี้พระผู้มีพระภาคเมื่อจะทรงสรรเสริญทานที่พระราชาถวายอุทิศให้ญาติทั้งหลายผู้ล่วงลับไปแล้วจึงตรัสคาถาที่สามว่า ชนเหล่าใดเป็นผู้อนุเคราะห์ชนเหล่านั้นย่อมให้น้ำและโภชนะอันสะอาดประณีตสมควรตามกาลเพื่อญาติทั้งหลายเหมือนอย่างนั้น บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าเอวังได้แก่อย่างที่พระองค์ถวายแล้วมหาบพิตร บทว่าททันติความว่าปิยชนมีบุตรเป็นต้นเหล่านั้นย่อมให้คืออุทิศ มอบให้ว่าท่านนี้จงสำเร็จแก่หมู่ญาติของเรา บทว่ายาตีนังได้แก่หมู่ญาติผู้เข้าถึงเปรตวิสัย บทว่าเยได้แก่ ชนเหล่าใดเหล่าหนึ่งคือบุตรธิดาและพี่น้องชาย บทว่าอนุกัมปกาได้แก่ผู้มุ่งประโยชน์ คือแสวงหาประโยชน์เกื้อกูล บทว่าสุจิง ได้แก่อันหมดจดคือชอบใจ ประกอบด้วยธรรม ได้มาโดยชอบธรรม บทว่าปณีตังได้แก่ อันยอดเยี่ยมคือประเสริฐ บทว่ากาเลนะได้แก่ ในการที่เปรตทั้งหลายมายืนอยู่ณที่ทั้งหลาย มีภายนอกฝาเป็นต้น หรือในการควรบริโภคของพระทักขิไณยบุคคลทั้งหลาย บทว่ากัปปิยังได้แก่ อันสมควรคือเหมาะ ควรแก่การบริโภคของพระอริยะทั้งหลาย บทว่าปานโภชนังได้แก่ น้ำดื่มและของบริโภค ในคาถาที่สามนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสไทยธรรมแม้ทุกอย่างด้วยมุขคือน้ำและโภชนะ บัดนี้พระผู้มีพระภาคเมื่อจะทรงแสดงประการที่ทาน อันพระราชาถวายแล้ว เป็นอันพระราชทานแก่เปรตเหล่านั้น จึงตรัสกึ่งเบื้องต้นแห่งคาถาที่สี่ว่า ขอทานนี้แลจงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลาย ขอญาติทั้งหลายจงประสบสุข บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอิทังเป็นคำชี้แจงถึงไทยธรรม คำว่าโวเป็นเพียงนิบาต อาจารย์บางพวกกล่าวว่าโนก็มี ความว่าของเราทั้งหลาย บทว่ายาตีนังความว่าจงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายผู้เข้าถึงเปรตวิสัย <coughs> บทว่าสุขิตาความว่าขอญาติทั้งหลายผู้เข้าถึงเปรตวิสัยเหล่านั้นจงเสวยทานนี้เป็นสุขเถิด บัดนี้เพราะเหตุที่แม้เมื่อทายกกล่าวว่าขอทานนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของเราเถิด กรรมอันคนอื่นทำแล้วย่อมให้ผลแก่คนอื่นก็หาไม่ แต่ว่าวัตถุที่เขาอุทิศให้อย่างนั้นย่อมเป็นปัจจัยแห่งกุศลกรรมของพวกเปรตโดยสิ้นเชิง ฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเมื่อจะทรงแสดงประการที่กุศลกรรมจะยังผลให้บังเกิดในขณะนั้นในเมื่อวัตถุนั้นนั่นแล เขาอุทิศให้แก่เปรตเหล่านั้นจึงตรัสกึ่งเบื้องหลังแห่งคาถาที่สี่และกึ่งเบื้องต้นแห่งคาถาที่ห้าว่า ก็ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วเหล่านั้นมาประชุมร่วมกันในที่ถวายทานนั้นแล้วอนุโมทนาด้วยเคารพ ในเมื่อข้าวและน้ำมีมาก บรรดาบทเหล่านั้นสองบทว่าเตยาติเปตาสัมพันธ์กัน บทว่าตัถะได้แก่ในที่ที่เขาให้ทานนั้น บทว่าสมาคันตวาความว่ามาโดยรอบคือประชุมกันได้แก่เป็นอันเดียวกันบทว่าสมาคตาความว่าเป็นผู้มาพร้อมกันเพื่อประโยชน์นี้ว่าญาติของเราเหล่านี้จักอุทิศทานเพื่อประโยชน์แก่พวกเรา บทว่าอันนปานนมหิความว่าในเมื่อข้าวและน้ำอันญาติทั้งหลายอุทิศให้แก่ตนนั้นมีมาก บาทคาถาว่าสักกจังอนุโมทะเรความว่าญาติผู้ล่วงลับไปทั้งหลายเชื่อมั่นซึ่งกรรมและผลแห่งกรรม ไม่ละการทำความยำเกรง และมีจิตไม่ฟุ้งซ่าน ย่อมบันเทิงคืออนุโมทนาได้แก่เป็นผู้เกิดปิติและโสมนัสว่าทานของเรานี้จงมีเพื่อประโยชน์สุข บัดนี้พระผู้มีพระภาคเมื่อจะทรงแสดงอาการคือการชมเชยปรากฏปรารภญาติของเปรตเหล่านั้นผู้เสวยผลแห่งกุศลกรรมอันอาศัยญาติทั้งหลายบังเกิดจึงตรัสกึ่งเบื้องหลังแห่งคาถาที่ห้าและกึ่งเบื้องต้นแห่งคาถาที่หกว่า เราได้สมบัติเพราะเหตุแห่งญาติเหล่าใด ขอญาติเหล่านั้นของเราจงเป็นผู้อยู่ตลอดกาลนาน การบูชา เราเป็นอันญาติทั้งหลายทำแล้วและทายกก็เป็นผู้ไม่ไร้ผล บรรดาบทเหล่านั้นสองบทว่าจิรังชีวันตุความว่าจงเป็นอยู่ตลอดกาลนานคือเป็นผู้มีอายุยืน สองบทว่าโนยาตีแปลว่าหมู่ญาติของเรา บทว่าเหตุได้แก่เพราะเหตุแห่งญาติเหล่าใดคืออาศัยญาติเหล่าใด บทว่าลัพพามะเสความว่าเราได้สมบัติเช่นนี้ ก็เปรตเหล่านั้นเมื่ออ้างสมบัติอันตนได้แล้วในขณะนั้นจึงกล่าวอย่างนั้น จริงอยู่ทักษิณาจะยังผลให้บังเกิดในขณะนั้นนั่นเองแก่เปรตทั้งหลายได้ก็เพราะองค์สามอย่างคือเพราะการอนุโมทนาแห่งตนหนึ่ง เพราะการอุทิศแห่งทายกทั้งหลายหนึ่งเพราะความถึงพร้อมแห่งทักขิไณยบุคคลหนึ่ง บรรดาเหตุสามอย่างนั้นทายกเป็นเหตุพิเศษ ด้วยเหตุนั้นเปรตเหล่านั้นจึงกล่าวว่าเยสังเหตุละพามเสเป็นต้น บทว่ากตาความว่าอันทายกทั้งหลายเมื่ออุทิศทานนี้อย่างนี้ว่าขอทานนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของเราชื่อว่าทำแล้วและทายกเหล่านั้นชื่อว่าเป็นผู้ไม่ไร้ผล เพราะกรรมให้ผลในสันดานที่เป็นที่บังเกิดแห่งกรรมอันสำเร็จด้วยการบริจาค บัดนี้พระผู้มีพระภาคเมื่อจะแสดงความไม่มีแห่งเหตุเป็นเครื่องได้สมบัติมีกสิกรรมและโครักขกรรมเป็นต้นอย่างอื่นในเปรตวิสัยนั้นและความเป็นคือการยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยทานที่เขาให้แล้วแต่มนุษยโลกนี้ของเหล่าสัตว์ผู้เข้าถึงเปรตวิสัยจึงตรัสคาถาที่เจ็ดกับกึ่งเบื้องหลังแห่งคาถาที่หกว่า ก็ในเปรตวิสัยนั้นไม่มีกสิกรรม โครักขกรรม ในเปรตวิสัยนั้นก็ไม่มี วณิชยกรรมเช่นนั้นก็ไม่มี การซื้อขายด้วยเงินก็ไม่มี สัตว์ทั้งหลายพูดถึงกาละล่วงลับไปแล้ว ย่อมยังอัตภาพให้เป็นไป ในเปรตวิสัยนั้น ด้วยทานอันเขาให้แล้วแต่มนุษยโลกนี้ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่านะหิตัตถะความว่า มหาบพิตรก็ในเปรตวิสัยนั้นไม่มีกสิกรรม คำว่าโครักเขตถะความว่า ในเปรตวิสัยนั่น แม้โครักขะ กล่าวคือกรรมคือเลี้ยงชีพด้วยการรักษาโคทั้งหลายแล้ว ขายปัญจโครสก็ไม่มี อธิบายว่าพวกเปรตอาศัยกสิกรรมและโครักขกรรมใดพึงได้สมบัติ แม้กสิกรรมและโครักขกรรมนั้นก็ไม่มี บทว่าตาที่สี่ความว่า เปรตเหล่านั้นอาศัยวานิชกรรมเช่นใดพึงได้สมบัติ แม้วานิชกรรมเช่นนั้นก็ไม่มี บทว่ากะกยากยังความว่า เปรตเหล่านั้นอาศัยการซื้อขายเช่นใดพึงได้สมบัติ แม้การซื้อขายด้วยเงิน คือด้วยกหาปณะเช่นนั้นก็ไม่มี บทว่ายาเป็นติความว่าย่อมยังอัตภาพให้ดำเนินไปคือให้เป็นไป ด้วยทานอันญาติทั้งหลายหรือมิตรและอมาตย์ทั้งหลายให้แล้วแต่มนุษยโลกนี้ บทว่าเปตาได้แก่สัตว์ทั้งหลายผู้เข้าถึงเปรตวิสัย บทว่ากาลคตาได้แก่ผู้ไปแล้วโดยมรณกาลของตน บาลีว่ากาลกตาดังนี้ก็มี ความว่ามีกาละอันทำแล้ว คือมีมรณะอันทำแล้ว บทว่าตหิงได้แก่ในเปรตวิสัยนั้น บัดนี้พระผู้มีพระภาค เมื่อจะทรงประกาศตามความที่ตรัสแล้วด้วยอุปมาสองข้อ จึงตรัสสองคาถาว่า น้ำฝนตกลงบนที่ดอน ย่อมไหลสู่ที่ลุ่มฉันใด ทานที่บุคคลให้แล้วแต่โลกนี้ ย่อมสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน ห้วงน้ำเต็มด้วยน้ำ ย่อมยังสาครให้เต็มเปี่ยมได้ฉันใด ทานที่บุคคลให้แต่โลกนี้ ย่อมสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอนันเต อุนันเต ได้แก่ บนที่ดอนคือบนภูมิภาคอันสูง บทว่าวุฒถังได้แก่น้ำ อันเมฆทั้งหลายให้ตกแล้ว สองบทว่านินนางปวัตติ ความว่า ย่อมไหลไปคือบ่าไป สู่ภูมิภาคอันลุ่ม บทว่าอุปกัปปติได้แก่ ย่อมบังเกิดคือปรากฏ ได้แก่ไม่พรากจากการเกิดผล ด้วยว่าเปตโลกเป็นที่ตั้งแห่งการสำเร็จแห่งทาน เหมือนที่ลุ่มเป็นที่ตั้งแห่งการไหลไปแห่งน้ำ ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า พราหมณ์ ทานนั้นย่อมสำเร็จแก่สัตว์ผู้ดำรงอยู่ในฐานะใด ฐานะนี้แลเป็นฐานะ มหานทีชื่อว่าห้วงน้ำ บทว่าปูราได้แก่ เต็มด้วยน้ำที่ไหลบ่ามาจากลำธาร ระแหง ห้วย คลอง หนอง บึง เพราะเหตุที่เปรตทั้งหลายอันความหวังครอบงำแล้วว่า เราจักได้อะไรอะไรจากเรือนนี้ แม้มายังเรือนของพวกญาติแล้วก็ไม่อาจขอว่า ขอพวกท่านจงให้วัตถุชื่อนี้แก่พวกข้าพเจ้า ฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเมื่อจะทรงแสดงว่า กุลบุตร เมื่อหวนระลึกถึงวัตถุเป็นเครื่องหวนระลึกถึงเหล่านี้ พึงให้ทักษิณาแก่เปรตเหล่านั้นจึงตรัสคาถาที่สิบว่า กุลบุตร เมื่อหวนระลึกถึงอุปการะอันท่านทำแล้วในก่อนว่า ผู้นั้นได้ให้สิ่งนี้แก่เรา ได้ช่วยทำกิจนี้ของเรา พวกนั้นได้เป็นญาติมิตรและเพื่อนของเรา พึงให้ทักษิณาเพื่อท่านผู้ล่วงลับไปแล้ว บรรดาบทเหล่านั้นสองบทว่าทักขิณังทัชชา ความว่ากุลบุตร เมื่อหวนระลึก คือตามระลึกถึงอุปการะอันท่านทำแล้วในก่อนทั้งหมดอย่างนี้ว่า ผู้นั้นได้ให้ทรัพย์หรือข้าวเปลือกชื่อนี้แก่เรา ว่าผู้นั้นได้ช่วยทำกิจชื่อนี้ของเรา ว่าคนโน้นชื่อว่าเป็นญาติของเรา เพราะเป็นผู้เนื่องกันข้างมารดาหรือข้างบิดา ว่าคนโน้นชื่อว่าเป็นมิตร เพราะเป็นผู้สามารถช่วยต้านทานเหตุภัยทั้งปวง ด้วยสามารถความรัก และว่าคนโน้นเป็นเพื่อนเล่นฝุ่นร่วมกันของเรา พึงให้คือมอบให้ทานเพื่อท่านผู้ล่วงลับไปแล้ว บาลีว่าทักขิณาทัชชาดังนี้ก็มี ในบทว่าทัชชานั้นพึงทราบวิเคราะห์ดังนี้ สมบัติใดอันเขาพึงให้ เหตุนั้นสมบัตินั้นชื่อว่าทัชชา สมบัติอันเขาพึงให้นั้นคืออะไร คือ ทักษิณาเพื่อท่านผู้ล่วงลับไปแล้ว ทักษิณานั้นใครพึงให้ อันกุลบุตรผู้หวนระลึก อธิบายว่าผู้ตามระลึกถึงอุปการะอันท่านทำแล้วในก่อน โดยในว่าผู้นั้นได้ให้สิ่งนี้แก่เราเป็นต้น ก็บทว่าอนุสรังนี้เป็นปฐมวิภัตติลงในอรรถแห่งตติยวิภัตติดังนี้แล พระศาสดาเมื่อจะทรงแสดงว่าก็สัตว์เหล่าใดมัวแต่เป็นผู้มีทุกข์มีความร้องไห้และความเศร้าโศกเพราะญาติตายไปเป็นต้น เป็นเบื้องหน้าอยู่นั่นแลไม่ให้อะไรอะไรเพื่อประโยชน์แก่ญาติเหล่านั้น ความร้องไห้และความเศร้าโศกเป็นต้นนั้นของสัตว์เหล่านั้นย่อมเป็นเหตุให้ตนเดือดร้อนอย่างเดียวเท่านั้น ความร้องไห้เป็นต้นนั้นหายังประโยชน์สักหน่อยหนึ่ง ให้สำเร็จแก่หมู่ญาติผู้ละไปแล้วไม่ดังนี้จึงตรัสคาถาที่สิบเอ็ดว่า ความร้องไห้ก็ดีความเศร้าโศกก็ดีความคร่ำครวญอย่างอื่นใดก็ดี ใครๆไม่ควรทำโดยแท้เพราะความร้องไห้เป็นต้นนั้นไม่สำเร็จประโยชน์แก่ญาติผู้ละไปแล้ว ญาติทั้งหลายย่อมดำรงอยู่อย่างนั้น ความไหลออกแห่งน้ำตาของชนผู้ร้องไห้ทั้งหลายชื่อว่าความร้องไห้ในคาถานั้น พึงสัมพันธ์คำที่เหลือว่านะหิกาตพัง ความสร้อยเศร้าคือความแห้งจิต ได้แก่ความเหี้ยมเกรียมภายในชื่อว่าความเศร้าโศก สองบทว่ายาวัญญาได้แก่อื่นใดจากความร้องไห้และความเศร้าโศกก็ดี ความรำพันคือความพร่ำเพ้อด้วยวาจาโดยในว่า บุตรน้อยคนเดียวเจ้าไปณที่ไหนดังนี้เป็นอาทิ ของบุคคลผู้อันความเสื่อมแห่งญาติถูกต้องแล้วชื่อว่าความคร่ำครวญ อธิบายว่าความพร่ำเพ้อด้วยวาจาแม้นั้นอันใครๆไม่ควรทำวาศัพท์ในบททั้งปวงเป็นวิกัปปัฏฐะ บาทคาถาว่าณตังเปตัสสะอัฏฐายะความว่าด้วยเหตุที่ความร้องไห้เป็นต้นนั้นทั้งหมดย่อมไม่เป็นไปเพื่ออุปการะแก่บุคคลผู้ทำกาละแล้วฉะนั้น ความร้องไห้เป็นต้นนั้นอันใครๆไม่ควรทำเลย จริงอย่างนั้นญาติทั้งหลายย่อมดำรงอยู่อย่างนั้นอธิบายว่าหารู้แจ้งไม่ พระผู้มีพระภาคครั้นทรงแสดงความที่ความร้องไห้เป็นต้นเป็นการหาประโยชน์มิได้ด้วยประการฉนี้แล บัดนี้เมื่อจะทรงแสดงความที่ทักษิณาอันพระราชาถวายแล้วมีประโยชน์จึงตรัสคาถาที่สิบสองว่า อันทักษิณานี้แล อันพระองค์ถวายแล้วชื่อว่าตั้งไว้แล้ว ในสงฆ์ย่อมสำเร็จโดยฐานะเพื่อประโยชน์แก่ชนนั้นตลอดกาลนาน พระผู้มีพระภาคเมื่อจะทรงแสดงทานที่พระราชาถวายแล้วในครั้งนั้นโดยประจักษ์ จึงตรัสด้วยคำว่าอยังในคาถานั้นจะสับลงในพยติเรกโชดก ด้วยจะสับนั้นพระองค์ทรงส่องความแปลกกันที่จะตรัสว่าความร้องไห้เป็นต้นหาเป็นประโยชน์สักหน่อยหนึ่ง แก่ชนผู้ละไปแล้วไม่ฉันใด ทักษิณานี้จะไม่มีประโยชน์แก่ชนผู้ละไปแล้วฉันนั้นก็หามิได้ อันทักษิณานี้ย่อมมีประโยชน์แก่ชนผู้ละไปแล้วนั้นสิ้นกาลนานดังนี้ ศัพท์ว่าโขลงในอวทารณะ สองบทว่าทักขิณาทินนา ความว่ามหาบพิตร ทานที่พระองค์อุทิศให้หมู่ญาติของพระองค์ในวันนี้ เพราะเหตุที่สงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลกอย่างยอดเยี่ยม ฉะนั้นทักษิณาจึงชื่อว่าพระองค์ตั้งไว้ดีแล้วในสงฆ์ คำว่า หิตายัสสะ คือเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ชนนั้นคือชนผู้ละไปแล้ว ตลอดราตรีนาน คือตลอดกาลนาน สองบทว่าฐานโสอุปกัปปติ ความว่า ย่อมมี คือย่อมถึงพร้อม ได้แก่ ย่อมผลิตผลในขณะนั้นนั่นเอง มีคำอธิบายว่า โดยกาลไม่นานดังนี้ เหมือนอย่างว่าการพยากรณ์ปัญหา การพยากรณ์ปัญหาย่อมแจ่มแจ้งในขณะนั้นนั่นแล พระองค์ย่อมตรัสว่า ก็การพยาปัญก็การพยากรณ์ปัญหานั้น ย่อมแจ่มแจ้งเฉพาะพระตถาคตโดยฐานะดังนี้ฉันใด แม้ในคาถานี้ทักษิณาสำเร็จอยู่ในขณะนั้น พระองค์ตรัสแล้วว่าย่อมสำเร็จโดยฐานะดังนี้ฉันนั้น อีกอย่างหนึ่ง ฐานะใดอันพระองค์ตรัสว่าพราหมณ์ ทานนั้นย่อมสำเร็จแก่สัตว์ผู้ดำรงอยู่ในฐานะใด ฐานะนี้แลเป็นฐานะ ทักษิณาสำเร็จอยู่ในฐานะนั้น ต่างโดยฐานะแห่งเปรต มิ มีขุปปิปาสิกะ วันตเปรต ปรัตตูปชีวีเปรต และนิชฌามตันหิกเปรตเป็นต้น พระองค์ตรัสว่าย่อมไม่สำเร็จ พระองค์ตรัสว่าย่อมสำเร็จโดยฐานะดังนี้ เหมือนบุคคลผู้ให้กหาปณะอยู่ ชาวโลกย่อมกล่าวกันในโลกว่าบุคคลนั้นให้กหาปณะดังนี้ฉะนั้น ก็ในอัฐวิกัปนี้ บทว่า อุปกัปปติได้แก่ ย่อมมีปรากฏ มีคำอธิบายว่าย่อมบังเกิดดังนี้ บัดนี้พระศาสดาเมื่อจะทรงสรรเสริญพระราชาด้วยพระคุณตามที่เป็นจริง จึงตรัสคาถาที่สุดว่า ญาติธรรมนี้นั้นเป็นอันพระองค์ทรงเผยออกแล้ว การบูชาเพื่อชนผู้ละไปแล้ว อันพระองค์ทรงทำแล้วอย่างโอฬาร และกำลังของภิกษุทั้งหลาย อันพระองค์ทรงตามเพิ่มให้แล้ว บุญมิใช่น้อยชื่อว่าอันพระองค์ทรงขวนขวายแล้ว การทำกิจอันญาติทั้งหลายพึงทำเพื่อญาติทั้งหลายชื่อว่าญาติธรรม ในคาถาที่สุดนั้น บทว่านิทัสสิโตความว่ามหาบพิตร ญาติธรรมอันพระองค์เมื่อถวายทักษิณานี้ชื่อว่าทรงเผยออกแล้วคือทำตัวให้เป็นตัวอย่าง ได้แก่ ให้ปรากฏแก่ชนหมู่มากแล้วอย่างนี้ว่า ญาติธรรมแม้อันพระองค์พึงให้บริบูรณ์ด้วยการทำกิจอันญาติทั้งหลายพึงทำเพื่อหมู่ญาติอย่างนั้นนั่นแล ไม่พึงทำตนให้เดือดร้อนด้วยการร้องไห้เป็นต้นอันหาประโยชน์มิได้บทว่าอุราลาความว่าการบูชาเพื่อเหล่าชนผู้ล่วงลับไปแล้วสมบูรณ์คือสำเร็จได้แก่อันพระองค์ยังเปรตชนเหล่านั้นให้บรรลุทิพยสมบัติชื่อว่าทรงธรรมแล้ว บทว่าพลังความว่ากำลังกายของภิกษุทั้งหลายอันพระองค์ผู้ทรงยังสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ให้อิ่มหนำด้วยอาหารมีข้าวและน้ำเป็นต้นชื่อว่าตามเพิ่มให้ บทว่าปสุตังความว่าบุญอันพระองค์ผู้ยังเจตนาเครื่องบริ <coughs> เครื่องบริจาคมีคุณ มีการอนุเคราะห์เป็นต้น เป็นบริวารให้บังเกิดชื่อว่าสั่งสมไว้แล้วดังนี้ <coughs> พระศาสดาทรงยังเทศนาให้จบลงด้วยคาถานี้แล้ว ในเวลาจบเทศนาสัตว์ แปดหมื่นสี่พัน ผู้สังเวชแล้วเพราะการพรรณนาถึงโทษแห่งการเข้าถึงเปรตวิสัยเริ่มตั้งความเพียรโดยแยบคายได้บรรลุธรรมแล้ว พระศาสดาตรัส ติโลกุดสูตรนี้แลแก่เทพดาและมนุษย์ทั้งหลาย แต่วันที่สองจนถึงวันที่เจ็ด การบรรลุธรรมได้มีเช่นนั้นเหมือนกัน คาถาสิบสามคาถานี้พระธรรมสังฆกาจารย์ร้อยกรองไว้ในเปตวัตถุ โดยชื่อว่าติโลกุดดะเปตวัตถุ ในขุททกปาฐะ โดยชื่อว่าติโลกุดดสูตรด้วยประการฉนี้ ติโลกุดดสูตรจบ พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ในติโลกุดดสูตรนี้และในสิกขาลสูตรว่า บุคคลควรให้ทานอุทิศญาติผู้ล่วงลับไปแล้วด้วยประการฉนี้ แต่บุคคลผู้ต้องการบุญไม่ควรคิดว่าชนเหล่านั้นเป็นญาติก็ตามไม่เป็นญาติก็ตาม ควรให้อุทิศผู้ใดผู้หนึ่งโดยแท้พึงเป็นดุจมหาชนมีอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเป็นต้น ดังได้สดับมาหญิงพี่เลี้ยงของเด็กหญิงธิดาของธิดาของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เอาแป้งปั้นตุ๊กตาแล้วได้ให้ด้วยกล่าวว่า หนูจงถือเอาตุ๊กตานี้เล่น เด็กหญิงทำความสำคัญในตุ๊กตานั้นว่าธิดาให้เกิดขึ้นแล้วเล่นอยู่ ครั้นวันหนึ่งเมื่อเขาเล่นอยู่ ตุ๊กตานั้นพลัดตกแตก เพราะความพลั้งเผลอ เด็กร้องไห้ว่าลูกของฉันตายเสียแล้ว ครั้งนั้นพระศาสดาได้ประทับอยู่ในเรือน แม้เศรษฐีก็นั่งเฝ้าอยู่ในที่ใกล้พระศาสดา หญิงพี่เลี้ยงอุ้มเด็กหญิงซึ่งกำลังร้องไห้ไปยังสำนักของเศรษฐี บอกความนั้นแล้ว เศรษฐีให้หญิงนั้นนั่งบนตักปลอบว่า ตาจักถวายทานเพื่อธิดาของหนู ดังนี้แล้วกราบทูลความนั้นแด่พระศาสดา แล้วกราบทูลอีกว่า พระเจ้าข้า ข้าพระองค์อยากจะถวายทานอุทิศตุ๊กตาแป้ง ซึ่งเป็นธิดาของหลานหญิงของข้าพระองค์ ขอพระองค์มีภิกษุห้าร้อยรูปเป็นบริวาร จงรับเพื่อฉันในวันพรุ่งนี้ พระศาสดาทรงรับแล้วในวันที่สองเสด็จไป เรือนนั้นทรงทำภัตกิจเสร็จแล้ว เมื่อจะทรงทำอนุโมทนาได้ตรัสคาถาเหล่านี้ว่า บุคคลผู้ไม่มีความตระหนี่ทำการงานอย่างใดอย่างหนึ่งให้เป็นอารมณ์ ปรารภบุรพชนที่ล่วงลับไปแล้ว วัตถุเทพดา หรือท้าวมหาราชโลกบาลผู้มียศทั้งสี่ คือท้าวกุเวรหนึ่ง ท้าวทศรถหนึ่ง ท้าววิรูปักษ์หนึ่ง ท้าววิรุฬหกหนึ่ง แล้วพึงถวายทาน บุรพชนและวัตถุเทพดาเป็นต้นเหล่านั้น ย่อมเป็นผู้อันเขาบูชาแล้ว และเขาเป็นทายกย่อมไม่ไร้ผล การร้องไห้ความเศร้าโศก หรือการคร่ำครวญอย่างอื่นใด ใครๆไม่ควรทำโดยแท้ เพราะการร้องไห้เป็นต้นนั้น ไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ชนผู้ล่วงลับไปแล้ว ญาติทั้งหลายก็คงดำรงอยู่อย่างนั้น อันทักษิณานี้แลอันบุคคลให้แล้วชื่อว่าตั้งไว้ดีแล้วในสงฆ์ ย่อมสำเร็จโดยฐานะเพื่อประโยชน์แก่ชนนั้นตลอดกาลนาน บรรดาบทเหล่านั้นบาทคาถาว่ายังกิจจารมนังกัตวาความว่า ปรารภคือเจาะจงเหตุอย่างใดอย่างหนึ่ง ในเหตุทั้งหลายมีมงคลเป็นต้น ชื่อว่าการงานอย่างใดอย่างหนึ่ง บทว่าทัชชาแปลว่าพึงให้ บทว่าอมัชรีความว่า ชื่อว่าอมัชรีเพราะไม่มีความตระหนี่ อันมีความไม่อดทนความที่สมบัติของตนสาทาน ด้วยชนเหล่าอื่นเป็นลักษณะ อธิบายว่าผู้มีปกติบริจาคทำมลทินแห่งจิต มีมัจฉริยะและโลภเป็นต้นให้ห่างไกลแล้วพึงถวายทาน บาทคาถาว่าปุเพเปเตวะอารัมภะความว่าเจาะจงมารดาบิดาผู้เป็นบุรพชนหรือ บทว่าวัตถุเทวดา บทว่าวัตถุเทวตาความว่า ปรารภเทพดาผู้สถิตอยู่ในที่ทั้งหลายมีที่เรือนเป็นต้น ด้วยคำว่าทวานี้ พระผู้มีพระภาคทรงแสดงว่า บุคคล พึงปรารภชนพวกใดพวกหนึ่ง มีเทพดาและมนุษย์เป็นต้นแม้เหล่าอื่นถวายทาน บรรดาเทพดาเหล่านั้นพระผู้มีพระภาค เมื่อจะทรงแสดงเทพดาที่ปรากฏบางพวกก่อนจึงตรัสว่าจัตตาโรวะมหาราเช แล้วเมื่อจะทรงระบุเทพดาเหล่านั้นโดยชื่ออีกจึงตรัสว่ากุเวลังเป็นต้น บรรดาบทเหล่านั้นบทว่ากุเวรังได้แก่ท้าวเวสสวรรณ บทว่าทัตตรัตถังเป็นต้นเป็นชื่อแห่งท้าวโลกบาลทั้งสามที่เหลือ สองบทว่าเตเจวปูชิตาความว่าท้าวมหาราชและบุรพชนผู้ล่วงลับไปแล้ว และวัตถุเทพดาเหล่านั้นย่อมเป็นผู้อันเขานับถือแล้วด้วยกิริยาคือการอุทิศ บทว่าอนิพลาความว่าและเขาผู้ทายกผู้ถวายทาน ย่อมเป็นผู้ไม่ไร้ผล คือเป็นผู้มีส่วนแห่งผลทานของตนนั้นแล ด้วยกิจมาตรว่าการอุทิศแก่ชนเหล่าอื่น สองคาถาว่านะหิรุณังวาโสโกวาเป็นต้น พึงทราบโดยนัยยะแห่งคำที่กล่าวแล้วในติโรกุฏสูตร